โอ้โอ้โอ้นึกว่าลง
ว้าว
ไปว้าว
แกะ
ว้าว ดูแกะ
ค่อยๆลงค่ะ ไปไปจับมือพ่อ
อืมรถถ่ายด้านหลัง
ว้าว แกะ
นี่ลูกแกะตัวเล็ก
ว้าว แกะหรือแพะน่ะลูก ให้ย่าเขาไหม ให้ไหมคะ คุณยาย
จ๋าจับดีๆนะลูก
จ่ายตังค์ยังคะ
ไม่จ่ายแล้วครับ
จ่ายแล้วจ้า
ค่อยๆให้นะ
เอาค่อยๆให้ลูกอย่าให้หมด เอาค่อยๆค่อยยื่นให้เขาอ่ะ
พ่อขอเดี๋ยวพ่อหยิบ
ดูลูกของมันทำไมไม่ไปดูที่โรงเรียนยายนุชว่ะมันได้
ดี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 
นี่
แกะแฝดสองตัวหืมสีน้ำตาล
ให้ค่อยๆเขากินนะลูก ให้หลายตัวมีตัวที่หิวอยู่อ่ะ
โน่นแม่ลูกคู่นั้นน่ะ